เนี่ยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ก็สงสัยซิปกติเห็น เล่นแต่เกมอาจจะเกมนะ อันนี้ก็คือจอคอมพิวเตอร์ผมนะครับผม วันนี้เราจะมา สอนการปรับเสียงนะครับผม ปรับเสียงให้ดังขึ้นนะ ก็ อาจจะเป็นการผสมการปรับเสียงที่ไม่มีเสียงรบกวนไอ้กรึนอะไรต่างๆนานานะ นั่นแหละ แล้วคราวนี้ผมก็แบบ ผมไม่รู้นะว่าของผมก็เป็นหรือเปล่าแต่ว่า ผมฟังของผมเอง มันไม่ได้ยินเสียงคือรบกวนนะจริงๆสำหรับผมอะ ของผมเอง เอาวิธีปรับก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะมาสอนปรับใน Windows 7 นะครับผม ก็นี่เลย กด เห็นรูปลำโพงอย่างเงี้ย กดคลิกขวา แล้วก็ ใครจะ recording อะไรก็ตาม ผมกด sound แล้วกันจะได้อธิบายให้ทั่วถึง นี่นะครับ แล้วก็มา play โอ้ยกระตุก play back play back กระแดะแบบเรา play back นะครับผม แล้วก็กด properties นะครับ ถ้าอยากให้ได้ยินเสียงแบบดังชัดเจนแจ่มแจ๋วเนี่ย มาตรงนี้ปรับให้ร้อยทุกอย่างครับ ร้อยทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับ กด balance แล้วก็ บูม เฮ้ยโทษทีผมก็ลืมปรับอ่ะ จริงๆ โอ้มาอัดคลิปแล้วลืมปรับ มันน่าอายไหมฮะ มันน่าอายครับ มันเป็นสิ่งที่คือริวเชื่อถือไม่ได้นะครับผม เนี่ยปรับตัวนี้เสร็จปุ๊บก็กด disable effect ทำไมโอ้ disable disable มา โอเค ก็กดโอเคไปเบอร์นี้ครับ แล้วไปตรง recording นะครับผม ด้านล่างนี้ไม่ต้องสนใจนี่อ๋อนี่ microphone นี่ครับที่มีขึ้นข้างๆ ดับเบิลคลิกหรือกด properties นี่ครับผม พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย นะปรับเลเวลให้เป็น 100% แล้ว เสียงธรรมดาด้วยปรับเลเวลให้เป็น 100% นะครับผม แล้วก็ไมโครโฟน boost นี่แนะนำให้อยู่ 20 ถ้า มันจะไม่ได้ยินนะครับอันนี้จะคอกนะ ถ้า 10 ก็เบาเบาเนี่ยครับผม 30 ก็จะมหาดังนะ เอา 20 ก็พอเนี่ย เอาเสร็จแล้วก็ตั้งก็ติ๊ก the DC offset cancellation เนี่ย แล้วก็กด if ไม่ต้องคลิก decibel or F sound effect นี่ครับผม ก็ติ๊กตามนี้ทำตามนี้นะ แล้วก็กดโอเคไปเลยเนี่ยครับผม ส่วนสำหรับใครที่มีปัญหาในการเสียงก็เท่านี้แหละ คลิปก็เท่านี้แหละ สั้นๆสำหรับใครที่มีปัญหาในการ เสียงไมค์อะไรก็โพสไว้ใต้ description ได้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะก็โพสไว้เดี๋ยว ถ้าอันไหนตอบได้เดี๋ยวก็จะตอบนะครับผมนี่เพิ่งลงคลิปพีบีไป โอเคอย่าดูมากเลยนะครับนะฮะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ